คือคำถามที่คือไอโจทย์โจทย์ favorite ครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นโจทย์ที่แบบทำให้พี่ๆรู้จักพี่ MARC มากขึ้นนะอ่าแบบพี่ MARC ชอบชอบอะไรแบบเป็นคนยังไงชอบทำอะไรเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยคำถามแรกเลยครับ พี่ MARC ชอบสีอะไรครับ
ทำไมเราถึงอยู่ไม่นิ่งนะ
พี่ MARC ชอบสีอะไร
มาชอบสี สีดำครับ ชอบสีขาว ชอบสีเทา
ทำไมทุกคนตอบอย่างนี้หมดเลย
อ่ะชอบสีชมพูอ่ะชอบสีชมพู
เอาดีๆดิเอาที่เป็นตัวของพี่
ไม่ชอบสีชมพูก็ชอบสีชมพูชอบสีชมพูที่ใส่ในรูปที่ลงอ่ะที่เพิ่งลงไปอ่ะชอบสีนั้นอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะชอบสีพาสเทลมากกว่า
อ๋อ อ่า
ชอบสีแบบชมพูพาสเทลชมพูแบบเอออันนี้ก็ไม่พาสเทลเท่าไหร่ตอนแรกจะให้ทุกคนดูรองเท้าคู่นี้แต่ว่าก็
โอเควัน
What's up
สวัสดีครับวันนี้จะมาทำอะไร
What's up
วันนี้จะมาตอบคำถามแปดเจ็ดข้อครับเจ็ดข้อครับ
What's up
เจ็ดข้องั้นขอถามคำถามแรกดิ
ครับ
พี่ชอบสัตว์สัตว์อะไรที่สุด
ชอบสัตว์อะไรที่สุดเหรอ
สัตว์อะ
ชอบ ชอบหมาครับ ชอบหมา
ชอบหมา
ทำไมถึงชอบหมา
ครับเพราะว่า คิดว่าหมาเป็นแบบเป็นเพื่อนเราได้ คือคิดว่าหมามันแบบเป็นสัตว์ที่แบบซื่อสัตย์อะแล้วก็แบบเหมือนไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ยพูดได้ไหมนะ
อ่ะ
อ๋อ คือแบบมามีหมาอยู่ตัวหนึ่งชื่อชื่อว่ามิกะ เพราะว่านะครับ
ลูกโบะ
ก็ที่ ที่ซื้อเพราะว่าเหมือนตอนนั้น quarantine อยู่ เพราะว่ากลับมาจากอเมริกา แล้วเหงามากก็เลย พอออกจาก quarantine ก็เลยไปซื้อหมามาครับ
อ่างั้นเราไปคำถามต่อไปเลยดีกว่า
ได้ครับ
คำถามต่อไป อาหารที่ MARC ชอบ
อาหารที่มาชอบเหรอ จริง ๆ ตอนนี้ไม่ได้มีแบบอาหารที่ชอบขนาดนั้น แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าชอบกินอะไรก็จะกินซ้ำๆแบบนั้น
อาหารซ้ำๆอืม
สอง อาหารซ้ำๆ
อะไรก็ได้
ใช่ เหมือนแบบพอชอบฟังเพลงอะไรก็จะฟังซ้ำๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่านั่งรถไปด้วยกันไปมอชอบเปิดเพลงแบบซ้ำๆนี่เดี๋ยวแบบจำได้ว่าตอนเช้านั่งรถไปเปิด ตอนเย็นกลับมาเปิดประตูมา มันก็เปิดแล้วอะฟังแบบอะไรซ้ำๆตลอดอะไรเงี้ยก็น่าจะเหมือนกับอาหารปะ
ใช่ใช่
ชอบทำอะไรซ้ำๆตลอด
ใช่ครับ
สิ่งที่ชอบ
ครับ
อืม
งั้นทริปที่ชอบ
ทริปที่ชอบเหรอ
เออพวกเราชอบไปทริปไหน
ก็ เราเคย นี่ได้ไปด้วยปะได้ได้ไปทริปทะเลกับเราปะ
ไม่ได้ไป
ก็ตอนนั้นไปทำบุญสี่วัดห้าวัด
เก้าวัด
กะไม่ไม่ถึงเก้า
แต่เราไปแค่ห้า
แต่เราไปแค่ห้าครับ ใช่ แล้วก็เหมือนแบบพี่ยงพาไปไป stop by ร้านอาหารหนึ่งที่
อ๋อติดทะเลวะ
ใช่ใช่
อ๋อนั้น
อันนั้นคือที่ไหนนะ
จำไม่ได้ว่ะ
ภูเก็ตเหรอ
ไม่ไม่ไม่ภูเก็ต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 
ใช่ไหมนะ ไม่ไม่ใช่ภูเก็ตเหรอ โอเคก็นั่นแหละครับก็
พี่คนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็ เมื่อกี้โทรศัพท์มาแบตหมดนะก็เลยเปลี่ยนมาใช้ของจินวุกแทน
ใช่ครับ ไม่ใช่แบตหมดดิ เมมเต็มปะ
เต็มเต็ม
อ๋อเออเมมเต็ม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 
เมมเต็มใช่เมื่อกี้เมมเต็มไม่ใช่แบตหมดครับใช่
นั่น
อันนี้คืออัดจากโทรศัพท์จินวุกนะฮะ
ครับผม
เย้
ต่อครับต่อ
เริ่มใหม่
ต่อต่อเริ่มใหม่
นะทริปที่ชอบปะ
ทริปที่ชอบใช่ครับ ตอนแรกคิดว่าไปภูเก็ต แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ภูเก็ตนะครับจีซัง เมื่อกี้ตอนนั้นที่เราไปทะเลกับพี่ยงเราไปที่ไหนนะ
ไปทะเลกับพี่ยงอย่างนั้นเหรอ
ที่พี่ยงพาไปอ่ะ คือที่
มันคือ
ตอนนั้นผมไม่ไปนะครับเพราะว่าผม
หัวหิน
ไม่ที่เราไปเก้าวัดอะ
ไม่ได้เข้า 789 ครับ
เก้าวัดทุกอย่าง
ตอนนั้นเราไปเก้าวัด แต่เราไม่รู้ว่าเราไปทะเลที่ไหน
จำไม่ได้ว่าที่ไหน
ใน part ของเก้าวัด
นั่นแหละครับเอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าเราไปเราไปทริปทะเลด้วยกันครับ
ใช่ครับ แล้วผมไม่ได้เที่ยวนานมากแล้วทริปนั้นเป็นเป็นทริปแรกที่ผมไปหลังจากที่กลับไทยมาครับ ใช่ครับ ก็เลยประทับใจในทริปนั้นครับ
โอเค งั้นจีซังช่วยอ่าน อันนี้ให้หน่อย
อ่าเทศกาลที่พี่ MARC ชอบคืออะไรครับ
Festival
Festival ก็ <coughs> มาร์คชอบชอบคริสต์มาสครับ เพราะว่าตัวเองชื่อคริส
อืม
คริสมาร์คเพราะว่าตอนแรกจะเกิดวันคริสต์มาสครับ
โบมาพอดีเลย โอโบโอโบ เอาโบมานี่ มาถ่าย vlog ไหม ถ่าย vlog อยู่มา ครับ โอเคงั้น โบมาถามคำถามต่อมา
ชื่อพี่ก็มาจากเกี่ยวกับเทศกาลนี่นะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เป่าผมเลย
แต่ว่าชอบชอบคริสต์มาสเพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆจำได้ว่าว่าได้ได้ของเล่นด้วย
อืม
แต่ว่าตอนโตมาไม่ได้แล้วนะครับ
ผมก็ชอบ แค่บอกเฉย
ไปต่อดีกว่ามาน้องโบถาม
สไตล์เสื้อผ้าที่ชอบของพี่ MARC คืออะไรเหรอครับ
สไตล์เสื้อผ้าที่ชอบเหรอครับก็ <coughs> จริง ๆ ไม่ได้มีสไตล์ที่ชอบขนาดนั้น แต่ว่าชอบแต่งตัวแบบง่ายๆครับ สีแบบง่าย ๆ สีไม่ค่อยเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับหยิบตัวไหนก็ได้ใส่เลย
ใส่เลย ไม่ไม่แบบสี่มงคลเนี่ย
ครับ
ไม่
ไม่ไม่สีมงคลแต่ว่าวันไหนที่แบบ
ๆก็เหมือนผม
รีบๆหน่อย
เออ
ใส่เลย
ก็ใส่เลย
อ่า
บางวันจะโดนพี่ที่
พี่ทีมงาน
ทีมงาน
เจ็ดแปดเก้า
จะโดนพี่พี่ทีมงาน 789ทักว่าแบบ เออ สีนี้ไม่มงคลนะอะไรอย่างเงี้ย
ไปเปลี่ยนอะไรอย่างงี้โดนเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
จากที่ผมอยู่กับพี่ MARC มานะครับ พี่ MARC จะเป็นคนที่ตื่นสายครับ ก็เลยหยิบเสื้อผ้าอันที่เร็วที่สุดแล้วก็ไปเลย
จริง ๆ ก็ไม่สายนะ แต่ว่าแบบ ไม่จริง ๆ ไม่สาย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่สายใช่ใช่
คือ คือผมสมมติว่าผมเรียนเก้าโมงอ่ะ แล้วมีคนเรียนแปดโมง ผมต้องตื่นเจ็ดโมง
ที่สุด
อวัยวะบนร่างกายชอบอันไหนสุดอะ bro
bro
ไม่พูดอย่างนั้นนะน้อง ก็ชอบชอบตาเหรอครับ
อุ้ยทำไมอ่ะ
โอเค
คิดว่าตาผมอ่ะ พอคนพอคนมองแล้วจะไม่ค่อยกล้าคุยด้วย เพราะว่าคิดว่าจะแบบ เป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
คือ ก็เหมือนช่วงแรกๆที่เรายังไม่ค่อยได้คุยกันใช่ปะ
อ่ะน้องเฟรมน้องเฟรมมานี่น้องเฟรมมานี่
แบบบางคนที่เข้าพร้อมผมอ่ะก็กลัว
น้องเฟรมทุกคน
พี่มาร์ค
พี่
พี่มา
ก็กลัวพี่
ใช่
แบบไม่กล้าคุยกับพี่
ใช่ แต่ว่าจริงแล้วผมผมชอบเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนคุยไม่เก่ง แล้วถ้าสมมุติคนเข้ามาบางทีผมก็จะไม่รู้ว่าต้องตอบว่าอะไร
เอาทุกคนครับพี่ยงครับอยู่ในวอล
พี่ยงครับอยู่ใน vlog ไหมครับ
เออนั่นแหละเอาเป็นว่าผมพูดไม่เก่งครับ
เข้าใจ
แล้วก็ แล้วก็ไม่รู้บางทีไม่รู้จะตอบคนยังไงครับ ใช่
ความจริงเราในบอกเราเราก็ตอบตา เพราะว่าเหมือนเวลาเรายิ้มอย่างเงี้ยเราตาเราชอบยิ้มตามอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นส่วนที่สดใสของเรา
อ่าเออเหมือนแบบพออย่างนี้ใช่ปะก็ดี
ยา
ใช่
นะ character แบบมี character ชัดดี
วงหรือศิลปินนะครับที่ชอบ
เออชอบชอบชอบเยอะ จริงๆชอบหลายวงเลยครับเพราะว่าเพราะว่าชอบชอบ Harry Styles มากๆครับ
อ้าว
ใช่แต่ว่าไม่ได้ไปคอนเสิร์ตเพราะว่าไม่มีเงินนะครับ
มีตังค์ซื้อบัตรคอนนะครับ
สู้ไม่ไหวอ่ะ สู้สู้ไปหลายคอนแล้ว แล้วก็ก็คิดว่าจะโฟกัสเรื่องการซ้อมครับ
เฮ้ย respect
respect เลยเหรอ
respect เลยพี่ไม้ตอบเลย
เนี่ยไม่ได้ไปก็เอาส่งใจไป
ใช่ส่งใจไป ฝากไปกับภูกับเพชรนะครับ
ทำไมถึงชอบครับทำไมถึงชอบ
แล้วก็พี่ยงครับ
Harry Styles
ทำไมถึงชอบ Harry Styles เหรอคิดว่า
แบบ
คิดว่าเขามีแบบ character ที่แบบแบบน่าดึงดูดอะแล้วก็
ดู friendly กับแฟนคลับนี่ปะ
ใช่
และ
แต่ว่าเวลาแบบเขา interact กับแฟนคลับนะ
ใช่ใช่ใช่
มัน performance เขาใน stage ปะ
เออมันแบบ
เก่งดี
เออแล้วก็ชอบเพลงเขาด้วยครับ หลาย ๆเพลง
อืมเพลงเขาร้องเพลงเก่ง
เออที่เราลองกันมันก่อนนะ
เช่น
Two Ghosts
To go to go
ไหนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แล้วก็
กีตาร์มาเอากีตาร์ไปแล้ว
โอเค
ตาไม่อยู่นะครับ
ร้องสดเลยครับ
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเรากีตาร์เดี๋ยวมา
เดี๋ยว เดี๋ยวร้องให้ฟังท้ายคลิปนะครับ
หนังซีรีส์การ์ตูนนี้พี่ตอบยัง
หนังซีรีส์การ์ตูน
อย่างอย่าง
แบบหนังหรือซีรีส์หรือการ์ตูนที่พี่ชอบ เรื่องมันอย่างแล้วแบบหนังนั้นมันเกี่ยวกับอะไร
โอเค อย่างนี้ดีกว่า หนังที่ผมไปดูในโรงล่าสุดคือเรื่อง You and Me and Me ใช่
You and me and me เธอกับฉันกับฉันอ่า
You and Me and Me ใช่ นั่นแหละครับ ซึ่งผมไม่ได้ ไม่ได้ดูหนังในโรงนานมาก ๆ แล้วก็หนังเรื่องนั้นน่ะ สนุกครับ
อันนี้คืออะไรแบบ
Same lips red,
เอ้
เฮ้ย
same
ย
same white shirt, couple more tattoos. It's not you and it's not me. It tastes so sweet, looks so real. Sounds like something that we used to feel. I can't touch you. ขอใหม่ ขอใหม่
อ่า KP J J
JW
แล้วก็
KK ครับ
KK yeah two three four
Same lips red, same eyes blue, same white shirt, couple more tattoos. It's not you and it's not me. Tastes so sweet, looks so real. Sounds like something that I used to feel. But I can't touch what I see. We're not who we used to be. We're not who we used to be. We're just two ghosts standing in the place of you and me. ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ดูครับ บ๊ายบาย
วันนี้ผมก็มาเป็นผู้ช่วยอัด vlog พี่มานะครับ
ครับ ก็ขอโทษที่ทั้งหมดมีไปแค่สาม vlog นะครับ <laughs> ก็อันนี้ vlog อันนี้จะเป็น vlog ที่สี่ครับ ก็ฝากดูด้วยนะครับ ฝากติดตามของทุกคนด้วยนะครับ ครับ